ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ
มันยื้อนะดูเลยตรงนี้
เออ
ไม่อ่อนแรงให้เลย
ประมาณ5 กิโลได้ไหมครับ ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก ถามเองตอบเอง
เวอร์ครับ
เวอร์จริง
เฮ้ย อย่าให้มันขาดนะ มันต้องไปอยู่บ้านใหม่แล้วครับ
มันตกใจ
อยู่บ้านใหม่อยู่หม้อใหม่
ตกใจเสียงดังตกใจก้อยเสียงดัง
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ โอ้ยอยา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 
มาดึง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  มันดึงดึง
ไม่มันเห็นสวิง
เจ้าหญิงด้วย
มึงฉลาดมากปลา
ฮะ
ขนาดมันไม่ได้มันกินปลา มันก็เลยฉลาดเนี่ย อู้ยกินได้หุ้ยหุ้ย
โอ้ย
หู
น่ายื้อยื้อจะเป่งตอนนี้โอ
ตัวนี้ประมาณ
้ย
ตัวนี้ประมาณโอ้โห
เอ็นเหนียวนี่
ตัว5 โลได้ไหมครับตัวนี้
น่าจะได้4
3 โล
โล5 โลอะ
4 โล 5
โอ
ประมาณ5 โล
โล
้ น่ามันยื้อน่าดูเลย
โอ้โห ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ไม่ยอมไม่ยอมจะลงมีหำไหมไม่มีหำ
เดี๋ยวดูจับถามก่อนสิ
มีหำไหมดูดิ หรือมีจิ้ม
ได้ไหมเอาได้เอาตัวนี้ก็ได้เอา
ไม่มีหำด้วย
มีหำไม่มีหำโอเค
โอ้โห ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลย โอ้โห ใหญ่มาก
พ่อมาแล้วมันก็อ้อนพ่อเลยนะ
เอาไว้ปุ๋ยไปต้มยำไหม
ฮะ
เอาไปแบ่งไง
หมด
มด
มันใหญ่ไปตรง